เอาแล้วไง นักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลลั่นอนาคตเป็นไงไม่รู้ ตกหลุมรักน้องก้านตองเข้าแล้วล่ะค่ะ เอาแล้วไง นักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลลั่นอนาคตเป็นยังไงไม่รู้ ตกหลุมรักน้องก้านตองเขาแล้วค่ะ สวยสะกดหลังโซเชียลฮือฮาเกณฑ์ทหาร หลังฮือฮาเกณฑ์ทหาร หกเจ็ด หนุ่มๆถึงกับเพ้อเมื่อปรากฏตัวของสาวงามน้องก้านตอง นางฟ้าที่บ้านเข้าว ชัยภูมิ สวยขนาดสาวแท้ยังต้องยอมแพ้ค่ะ ทำเอาโซเชียลคึกคักแห่แชร์แห่เปิดวาร์ปน้องก้านตอง รวมทั้งนักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลเป็นอีกหนึ่งคนที่เพ้อหาน้องก้านตอง โดยได้แชร์ภาพโพสต์ของน้องก้านตองลงบนเฟซบุ๊กพร้อมระบุว่าอนาคตเป็นยังไงที่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆผมตกหลุมรักเธอคนนี้เข้าแล้วค่ะ ในแคนดี้รักแก่นได้ยังเขาคอมเมนต์ยอมความว่าสวย โห สวยจัดเลย ท่ามกลางแฟนๆแห่กดไลค์คอมเมนต์รัวๆเลยค่ะ